โอเคเนาะก็สวัสดีด้วยนะครับทุกคน คลิปนี้ก็จะมาบอกวิธีการถอนเงินเข้าบัญชีธนาคาร จากแอปหาเงินได้ฟรีๆแอป Mission Go นั่นเอง เดี๋ยวจะเป็นยังไงเราไปดูกันต่อครับผม Let's go โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเนาะ เข้าที่แอป Mission Go คลิกเข้าไปเลยเนาะ โอเคเนาะ เมื่อเข้ามาแล้ว จากนั้นนะครับ สิ่งที่เราจะต้องเตรียมเพิ่มก็คือในส่วนของบัญชีธนาคาร จากนั้นมาที่ในส่วนของเมนูที่สามเนาะ ที่เป็นรูปถุงเงินนะครับ ที่มี S ดอลลาร์ตรงนี้นั่นเอง คลิกเข้าไปเลย จากนั้นนะครับ ถ้าเราเนี่ยทำครบจำนวนเหรียญทองที่เขากำหนดนะครับ มันจะขึ้นเป็นสีขาว แบบนี้เนาะ ซึ่งมันจะถอนได้นั่นเอง โดยปกติเนี่ย ถ้าเรายังทำไม่ครบเนาะ มันจะเป็นสีเทาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการถอนที่ สองหมื่น เหรียญทอง ก็จะได้อยู่ที่ สามร้อยหกสิบแปด บาทนั่นเอง คลิกเข้าไปเลยนะครับ แบบนี้เนาะ อ่า จากนั้นนะครับ มันจะมีตัวเลือกนะครับ ตรงกลางตรงนี้เนาะ เลือกบัญชีธนาคาร ให้เราคลิกเข้าไป ปั๊บ แบบนี้เนาะ ซึ่งของผมเองเนี่ย มันมีการเคยเพิ่มบัญชีธนาคารเข้าไปแล้ว มันจะโชว์ชื่อผมตรงนี้เนาะ ที่ผมเบลอไว้นั่นเอง แต่เดี๋ยวผมเนี่ยจะมาทำการบอกวิธีการกรอก อ่า บัญชีธนาคาร เดี๋ยวจะมากดตรงเพิ่มบัญชีเนาะ ปึ๊บเข้าไปแบบนี้นะครับ ให้เราเนี่ยใส่ชื่อเนาะ เป็นชื่อที่ตรงกับในบัญชีธนาคาร เดี๋ยวผมขอใส่ก่อนนะครับ โอเคนะครับ จากนั้นเนี่ยให้เรามาตรงบัญชีธนาคารตรงนี้นะครับ บรรทัดที่สองเนาะ ตรงนี้ก็คือในส่วนของเลขที่บัญชีนะครับ ทุกคน เราก็กรอกเลยเนาะ โอเคนะครับ เมื่อเราเนี่ยทำการกรอกเลขที่บัญชีตรงบรรทัดที่สองเรียบร้อยแล้วเนาะ เราต้องตรวจเช็คเลขที่บัญชีดีๆนะครับ ให้มันถูกต้องเนาะ อ่า จากนั้นนะครับ เมื่อเราทำเสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาติ๊กตรงสาขาบัญชีธนาคาร ซึ่งอยู่บรรทัดที่สามนะครับ พอติ๊กเข้าไปแบบนี้เนาะ มันจะมีให้เลือกนะครับ เลือกธนาคาร อ่า ซึ่งของผมเองเนี่ยเป็นกสิกร มันก็จะมีให้เลือกนะครับ ธนาคาร อ่า เยอะนะครับ เนี่ยนะครับ ดูดิ เพียบเลยเนาะ อ่า ของผมเป็นกสิกรนะครับ นี่นะครับ เป็นอันนี้เนาะ กสิกรแบงก์ ผมก็จะทำการกด confirm ก่อนกด confirm เนี่ยให้ทุกคนนะครับ ตรวจชื่อของเรานะครับ สะกดถูกต้องไหม แล้วก็ในส่วนของเลขที่บัญชีนะครับ ถูกต้องไหม อ่า จากนั้นก็เป็นในส่วนของการเลือกธนาคารว่าเป็นชื่อธนาคารอะไร ก็มีให้เลือกเยอะมากมายนะครับ ตามที่ทุกคนนั้นมีแล้วกันเนาะ อ่า จากนั้นนะครับ เมื่อถูกต้องนะครับ ตรวจทานเรียบร้อยแล้วกด confirm ปึ๊บเข้าไป แล้วก็ทำการกดยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับทุกคน แบบนี้เนาะ ก็จะขึ้นหน้าจอมาว่าสำเร็จนะครับ อันนี้คือการเพิ่มบัญชีธนาคารเข้ามา จากนั้นนะครับ ให้เราเนี่ยทำการกดเลือกนะครับ ตรงนี้อีกครั้งหนึ่งเนาะ เลือกธนาคารปึ๊บแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับ มันจะมีตัวเลือกที่เราเนี่ยเพิ่มเข้าไปโดยมีชื่อเราเนาะ โชว์ขึ้นมา เราก็ กดให้มันขึ้นเป็นแถบสีเทาๆนะครับ แบบนี้เนาะ ซึ่งอาจจะมองลำบากเนาะ เพราะผมเบลอไว้ อ่ะ จากนั้นทุกคนก็กด confirm อีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้คือเพื่อยืนยันการถอน ณ ตอนนี้เวลา สิบโมงยี่สิบสามนาที เดี๋ยวผมจะทำการถอนแล้วเรามาดูกันเนาะว่า จะใช้เวลาในการ เข้าบัญชีเราเนี่ยใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ โอเคนะครับ กด confirm เลย ปึ๊บ แล้วก็กดยืนยันอีกครั้งนะครับ แบบนี้เนาะ อ่าสำเร็จนะครับ เขาบอกการถอนเนี่ย สำเร็จเรียบร้อยแล้ว อ่า จากนั้นนะครับ ให้เราเนี่ย ออกจากแอป ออกจากแอปเลยนะครับ แบบนี้เนาะ ปึ๊บ แล้วก็เข้าแอปใหม่นะครับทุกคน แบบนี้เนาะ อ่า แล้วก็มาดูในส่วนของ อยอดเงินคงเหลือของเรา อ่ะ แสดงว่าแต้มถูกหักไปแล้วนะครับ เมื่อกี้มีอยู่ สองหมื่น กว่าเหรียญนะครับ อ่ะ โอเค นี่นะครับ เขาบอกว่าทำการปฏิบัติการถอนแล้วนะครับ สองหมื่น แล้วเราก็ไปเช็คตรง เมนูนะครับ รูปถุงเงิน แล้วก็มาเช็คในส่วนของตัว ด้านขวามือที่เป็นรูปนาฬิกาเนาะ ปึ๊บ อ่ะ ตอนนี้นะครับ อยู่ระหว่างการพิจารณานะครับ สามร้อยหกสิบแปด บาท อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราก็มารอดูแล้วกันเนาะว่าจะเข้าตอนไหนใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ โอเคครับผม let's go โอเคนะครับผม ตอนนี้ก็เวลาเที่ยงอีก ยี่สิบ นาทีนะครับ เป็นวันเดียวกันกับที่ผมทำการถอนเงินเข้าบัญชีธนาคารเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่แอป Mission Go ก่อนเลย แล้วก็ไปดูในส่วนของประวัติการถอนเนาะ อ่ะ ตรงขวามือนะครับผม นี่นะครับ ก็ขึ้น แบบนี้แล้ว ตอนแรกเนี่ยที่ให้ดูก็คือมันเป็นในส่วนของ การรอพิจารณาเนาะ ตอนนี้คือผ่านแล้ว อ่ะ โอเค เดี๋ยวเรา ออกจากแอป Mission Go เนาะ ไปเข้าที่แอปธนาคาร กสิกรเนาะของผม อ่ะ นี่นะครับผม ตอนนี้ยอดในบัญชีเนี่ยมีอยู่ สี่ร้อยสามสิบห้า บาทเนาะ ก็จะไปดูในส่วนของประวัตินะครับผม รายการล่าสุดเลยเนาะ อ่ะ นี่นะครับผม รับโอนเงิน สามร้อยหกสิบแปด บาท เวลา สิบสอง อ่ะ ก็คือเที่ยงนั่นเองเนาะ เที่ยง สอง นาที โอเคนะครับผม ก็เท่ากับว่า การกรอกข้อมูลบัญชี อันนี้ผมก็ แนะนำ ก็ค่อนข้างที่จะละเอียดอยู่ ถ้าเกิดว่าใครติดปัญหานะครับทำได้ไม่ได้ยังไงก็คอมเมนต์สอบถามเข้ามาเนาะซึ่งเพิ่มเติมให้รายการแรกเนาะ ตรงนี้นะครับสองร้อยห้าสิบเจ็ดบาทที่ไม่ได้อัดคลิปไว้เนี่ย ก็ถอนของธนาคารกรุงไทยนะครับทุกคนก็ถอนผ่านแล้วก็เข้า อันที่สองเนาะที่อยู่ในคลิปนี้ก็จะเป็นธนาคารกสิกรไทยนะครับผม อันนี้เนาะ เมื่อกี้ผมบอกผิดหรือเปล่าเดี๋ยวทวนให้อีกทีหนึ่งเนาะอันนี้เป็นธนาคารกรุงไทยอันนี้เป็นธนาคารกสิกรไทย อ่าทดลองสอง สองอันเลยแต่อันนี้ไม่มีไม่มีในคลิปนะครับทุกคนส่วนอันนี้มีในคลิปเนาะ ก็ confirm นะครับทำง่ายได้จริงโอนเข้าบัญชีตรงๆได้สำหรับแอปนี้นะครับผม Mission Go ทีนี้เนาะเอ่อมันจะมีหมายเหตุการถอนเงินนะครับให้เราอ่านแล้วก็ศึกษาดูให้ดีๆเนาะมันจะมีเรื่องของระยะเวลาการชำระเนาะ เก้าโมงครึ่งถึงหกโมงเย็นนะครับแล้วก็ในเรื่องของเอ่อการเงื่อนไขการถอนถอนได้วันละครั้งนะครับผมอ่าโอเคก็ลองไปศึกษาเพิ่มเติมเอาเนาะทีนี้ในส่วนของเอ่อ แนะนำเพิ่มเติมให้อีกนะครับมันจะมีภารกิจ ของการล็อกอินครบเจ็ดวันเราจะได้สามร้อยเหรียญทองอยู่ตรงนี้นะครับทุกคนอันนี้ก็ลืมบอกของคลิป ที่แล้วนะครับหรือว่าคลิปแรกที่เป็นวิธีการสมัครแล้วก็ติดตั้งแอปนั่นเองเนาะ ทีนี้เนาะในส่วนของบัญชี ของเรานะครับเมื่อกดเข้ามาเนี่ย อันนี้ผมก็แนะนำไปแล้วนะครับว่าวิธีในเรื่องของการเชิญนะครับอ่ามันเป็นเงื่อนไขที่เราจะต้องเอารหัสเชิญเราเนี่ยนะครับ ให้เพื่อนแล้วเราเนี่ยก็ หรือเราเองเนี่ยได้รับรหัสเชิญมาแล้วก็ต้องกรอกนะครับอ่ะวิธีการต่างๆพวกนี้เนาะผมก็มีอธิบายไว้ให้อ่าอยู่ในคลิปแรกเลยถ้าเกิดว่าใครสนใจเนาะอยากจะลองทำนะครับ ผมจะใส่ลิงก์นะครับของคลิปนั้นเนี่ยไว้ให้ที่ท้ายคลิปนะครับจะโชว์อยู่ด้านบนหัวผมเนาะไปกดดูแล้วก็ทำความเข้าใจนะครับใครติดปัญหาสงสัยก็คอมเมนต์สอบถามเข้ามาโอเคนะครับก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยเนาะสำหรับใครเนี่ยที่ต้องการนะครับหาเงิน จากแอป ฟรีๆ Mission Go นะครับทำง่ายได้จริงโอนเข้าบัญชี ธนาคารเราตรงๆเลยน้อยแอปมากโอเคนะครับ ก็สรุปเลยสำหรับในส่วนของคลิปนี้ถอนเข้าบัญชีเราผมถอนช่วง สิบโมงกว่าอ่าประมาณนี้เนาะเงินเข้าช่วงเที่ยงกว่าใช้ระยะเวลาประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงเร็วกว่าครั้งแรกนะครับผมโอเคเข้าแล้ว confirm ได้จริงนะครับทุกคนโอเคถ้างั้นก็ถ้าเกิดว่าคลิปนี้มีอะไรผิดพลาดนะครับ ใช้คำไม่เหมาะสมไม่สุภาพยังไงก็ต้องกราบขออภัยด้วยและเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันเนาะบ๊ายบาย